เมนูจานพิเศษครับผมเป็นเมนูจานยักษ์ผัดกะเพราปลากระป๋องตรากัปตันเรือนะครับผมอ่า
อ่า
โอ้โห น่ากินมาก
โคตรน่ากินมาก อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมแนท Eater CNX ครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับผม
อ่าวันนี้ครับผมพบกับพวกเราอีกเช่นเคยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันสถานที่ที่ไหนครับพี่
สถานที่เดิมครับก็คือร้านเจนา
โอ้โหต้องบอกเลย้ว่าเราไม่ได้มากันนานมากพี่
โอ ย ใช่ครับปากซอย
ปากซอยแปดปากซอยแปด
อะไรนะ <laughs> มูลเมือง
มูลเมืองซอยแปด ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้มาร้านเจนาเนี่ยนานมากครับผมจนร้านเจนาเนี่ยแทบจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับผมเกือบปิดเกือบเจ๊งแล้วเลยมาเนี่ย
ครับผม ตำนาน ปิดไปแล้ว ปิดไปรอบนึงแล้วเปิดหรือว่าไง
<laughs> เกือบปิดเกือบเจ๊งก็เลยมานะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าจะมาทำอาหารเมนูจานพิเศษครับผมเป็นเมนูจานยักษ์
ครับ
โดยจากฝีมือบายเชนะเจนา
อ่าบาเชฟเจนา
อ่า อ่า
คิดถึงอ่ะโคตรคิดถึงเลยคิดถึง
โอ้โหคิดถึงอาหารฝีมือแม่มากครับผม
ใช่ฮะ
ขนาดผมอยู่ด้วยทุกวันยังไม่ได้กินเลยครับผม
<laughs>
<laughs> แม่บอกอยากกินผัดเอง
ไอ้จริงอันนี้เรื่องความจริงอันนี้จริง
<laughs> ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอาหารเป็นผัดกะเพราปลากระป๋องตรากัปตันเรือนะครับผมอ่า
อ่า
ก็คือปลากระป๋องยี่ห้อนี้เลยแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาทำผัดกะเพราแบบธรรมดาพี่เราจะใช้อะไรพี่
ครับ นี่
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้เส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้นั่นเองนะครับผม
ครับผมอยากกินแบบเป็นฝรั่งฝรั่ง
ทำ อ่าแบบเป็นแนวแบบอาหารไทยฟิวชั่นนิดนึงนะครับผมมาฟิวชั่นกับยุโรปนะ
อือหื อ ครับ
คือแบบผัดกะเพราราดเส้นอ่าเดี๋ยววันนี้ไปดูหน้าตาอาหารกัน
ครับ
ไปให้เจนาทำก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่าคิดถึงคิดถึงมาก
คิดถึงเจนามากเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจนาทำดีกว่า
ปังปะปลากระป๋องกัปตันเรือเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องน้องใหม่ไฟแรงเน้นการผลิตที่เป็นมาตรฐานส่งออกระดับสากล มีดีไซน์การผลิตการควบคุมคุณภาพและความใส่ใจในแบบวัฒนธรรมอาหารเกาหลีหรือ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 
เอาละครับผมตอนนี้อาหารที่เรารอคอยก็มาถึงครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้โห น่ากินมาก
โคตรน่ากินมาก
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมพี่
ไม่ใช่สปาเกตตี้
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเส้นสปาเกตตี้แน่เลยเนี่ย
โอ้โห
ก็วันนี้นะครับผมผัดกะเพราปลากระป๋องราดเส้นสปาเกตตี้
หลายคนยังไม่เคยกินแน่ลองไปสั่งดู
เดี๋ยวเรากินกันเลยไหมพี่
อ่ามา
ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับผมเฮ้ยอันนี้ต้องบอกก่อนไม่เคยกินอะไรแบบนี้นะ
จริงเหรอ
เส้นสปาเกตตี้กับปลากระป๋องนะพี่
เออพี่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยกินมาก่อนเลย
พี่คิดดู เคยกินแต่ราดข้าว
โอ้โห ปลาชิ้นใหญ่ๆเป็นปลาซาดีนนะฮะในอะไรนะ
โอ้ย ปลาซาดีนนี่เหมือนปลาทูน่าไหมครับ
ไม่รู้อ่ะปลาอันนี้คือปลาซาดีน
ไม่เหมือนไม่เหมือน พี่ผมตอบไม่รู้อ่ะ
พี่ไม่ยอมไม่รู้
มาจะนั่งเหมือนกันก็ได้อืม
แต่มันตรงนี้มันเป็นปลา
เป็นไงพี่รสชาติ ฝีมือแม่ผมปลากระป๋องกับฝีมือแม่ผมอะไรอร่อยกว่ากันวันนี้
อร่อย เอาคำว่าวันนี้เหรอคำว่าวันนี้ปลากระป๋องอร่อยกว่า
เออ ไอ้ยะ
อยู่เป็น
เพราะเราใช้ปลากระป๋องยี่ห้อ
สปอนเซอร์ก็สามารถโอนเพิ่มได้
มา อืม
อืม
ไม่เคยกินมาก่อนนะปลากระป๋อง
อร่อย
เอามาผัดเป็นกะเพราอ่ะ
อืม
อืม
หอมปลาซาดีน
อืม พี่ว่ามันลงตัวมากๆเลยนะปลากระป๋องกับสปาเกตตี้อ่ะ
อืม ปลามันดี
อืม แน่ว่าไม่ต้องมาผัดเป็นกะเพรานี่ได้ไหมพี่ว่าได้อยู่นะ
ทำอะไรก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้ ความรู้สึกผมนะ
อืม
กินไปแล้วรู้สึกเหมือนกินปลาเลยรู้ไหม
อืม
กัดเข้าไปปุ๊บเหมือนปลาซาบะ เมื่อวานเพิ่งกินอาหารญี่ปุ่นมา
อ๋อหลอน
เหมือนเออ
อุ้ยอร่อยอ่ะ อืม เอามาทำเป็นกะเพราเนี่ยคือหอมกะเพรานะ
อืมโคตรเยอะเยอะมาก
โอ้เยอะมาก
นี่ยังแม่นะ
อันนี้เบรกแล้วนะเนี่ย
อืม อืม
อืม อืมปลากระป๋องที่พี่กินบ่อยๆจะเป็นพวกยำเนาะมันง่ายเนาะ
ใช่พี่
ยำ
ผมก็กินบ่อยเอาไปทำยำปลาป๋องอร่อยมากเลย
โอ้อร่อยมาก
ผมก็ชอบ แม่ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ ใช้มานานแล้ว
อืม
ใช้มานานกว่าเจ็ดปี
เขาบอกว่าปลากระป๋องน้องใหม่
แต่แต่เขาเพิ่งทำ
น้องใหม่น้องใหม่
ปลากระป๋องน้องใหม่แม่เพิ่งย้ายมาตรงนี้ได้ปีเดียว ได้มาเจ็ดปีแล้ว
อืม ก่อนหน้านี้แม่ผมก็ขายข้างถนนไง
อ๋อ
เออใช่ใช่มันตั้งแต่เปิดร้านแล้วพี่
เออ
เฮ้ยแต่ปกติพี่กินร้านแม่จะเป็นพริกเผาปลากระป๋องอร่อย
อืม ปลาบอกยี่ห้อไหน
เนี่ยแหละครับกัปตันเรือ
เฮ้ยจริงวันนี้
ไอ้นี่ผมชอบใจมากเลย ตอนนี้นะ
อืม
เอาตรง
อืม
เส้นอะจืดปลากระป๋องอะอร่อยมาก
ใช่ที่จริงเราต้องคลุก
ใช่
คลุกตั้งแต่ในกระทะเนาะ
อืม
เอาไปผัดอีกรอบมั้งเนี่ย ให้ให้แม่ผัดอีกรอบโดน
ใช่ ไม่
โอ้
โดนโดนด่าโดนด่า
ย ลูกค้าพี่ลูกค้ามาพี่
แต่ปลากระป๋องมันผัดแล้วโคตรดี หลายๆคนที่ เคยมากินร้านแม่ผมแล้วไม่ได้ห่างหายไปนาน
มาแล้วละ
ก็แวะมาได้นะครับผม
มาเมื่อไหร่ก็ปิด
<laughs>
พอพี่มาวันนี้เขาปิดเหรอพี่
บอกแล้วว่า เปิดปิดตาม
ตามมาลงที่นา
ตามอารมณ์เจนา
อารมณ์ อืม
ปกติเขายังไงปิดทุกวันพุธเปิดวันจันทร์ อันนี้เปิดทุกวันปิดแล้วแต่อารมณ์
อืม เออ ชา ผลิตภัณฑ์แรกที่วางในท้องตลาดคือปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศที่เลือกสรรวัตถุดิบหลักเป็นปลาซาดีนเจ็ดจุด แต่ละตัวมีขนาดเท่ากันมาจากทะเลน้ำลึกและน้ำเย็นทำให้เนื้อปลามีความนุ่มละเอียดอุดมไปด้วยไขมันโอเมก้าสามมีโปรตีนและแคลเซียมสูงสูงสูง
อันนี้เป็นโฆษกวัดหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยมันต้องมี surround ให้เขาหน่อยพี่
อ๋อ
เออ
อันนี้เขาเรียกเอ็กโค
เอ็กโคเออเอ็กโค surround อะไรเหรอ
นี่เขาเรียกเอ็กโค
ไอโคไอโคไอโคดีไอโคดีร้านนี้
อืม
โอ้ซาร่า ซาร่าเรา
อืม
ไม่ได้กินปลาป๋องนานมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยสัตว์ โอ้ยสัตว์
ให้จุ๊บไปหนึ่งที
มุมใหม่เลยต้องเปิดที่นี่นะมาเรื่องอะไร เอามาเลย หลังนี้อะไรวะ
อืม ไว้นะเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มแบบ
ได้
ไม่ต้องผัด
ได้
อยากชิมแบบซอส
รสชาติสดๆใช่ไหม
ใช่อยาก อืม ร้านเลยนะ
โอ้ย โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเฮ้ย
ลองลองลองนะ
อยากชิมน้ำซอสไงซอสเป็นซอสมะเขือเทศเพราะว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมาจากแหล่งผลิตใหญ่
อืม
อ่าเพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ส่วนราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่เป็นมาตรฐานระดับสากลเลย
ครับ อ่า
โอ้โห
อืม
โอ้ที่แน่โดนโดนขโมยไปชิ้นหนึ่งละ โอ้ยดูซอสน่าแบบ
โอ้ย
เป็นไง
ดีนะ ดีนะ ซอสฉ่ำเลยอ่ะ
เราไม่น่าให้แม่ไปผัดเลย
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ยแต่ซอสดี
เรื่องไม่ระวังไม่เจ็บ ฮะ ขาดนิดนึง ขอเรียกชื่อชิบหายแป๊บนึง
หมดแล้ว
คือปลากระป๋องอะอร่อยเลยอะผมบอกเลย
อืมจริงปลากระป๋องนี่อร่อยจริงนะ
อะไรพี่ อะไรนะ
อืม
อ่ะตอนนี้ผมก็หมดแล้วนะครับผมก็
อืม
รอพี่แบงค์ ก็สำหรับปลาป๋องตัวนี้นะครับผมเขาเน้นการจัดจำหน่ายผ่านร้านค้าสะดวกซื้อในชุมชน
โอ้
เพื่อสร้างชุมชนเนี่ยให้เข้มแข็ง หรือสามารถสั่งซื้อได้โดยตรงกับผู้ผลิตผ่านระบบออนไลน์โดยบริการจัดส่งถึงประตูบ้านสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมผ่าน
อืม
Lazada หรือ Shopee
อืม
อ่าก็คือจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม
สั่งมาจากผู้ผลิตโดยตรงเลย
สั่งออนไลน์ได้ อ่าใช่
และที่สำคัญนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด มี flash sale ของ Shopee แล้วก็ Lazada
อืม
ปลากระป๋องตากัปตันเรือเหลือหนึ่งบาทโอ้โห
ครับ ฮะหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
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 ฮะหนึ่งบาท
หนึ่งพอแล้วพอแล้วหนึ่งบาทจริงๆฮะอย่าลืมนะครับ
นี่ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมปลาปลากระป๋องหนึ่งบาทเนี่ยนะ
ไม่ผิด คือใครที่แบบมือไวอะแย่งพี่ให้ทัน
อ่า <laughs> ผมบอกเลยใช่ผมบอกเลยว่าผมก็จะสั่ง
จริง
แม่ผมก็เตรียม
เตรียมเตรียมแล้วเผื่อมีคนมา
จริงแม่ผมบอกอยู่ ใช่ใช่กินที่ร้านแม่บอกว่ากระป๋องกระป๋องละหนึ่งบาทเนี่ยนะถูกมากคือมีแค่วันเดียวนะครับผม
ที่ร้าน อืมถูก มีวันเดียวฮะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับผมอ่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละท่านผู้ชมเตรียมตัวเตรียมตัวก็สามารถสั่งได้นะครับผมปลากระป๋องตากัปตันเรือ
อย่าลืมครับผม อ่ากดเลย ครับผม
อ่า
ตอนนี้พี่ก็จะหมดแล้ว
อ่ะ
เราปิดคลิปกันเลยดีกว่าฮะ
ได้ครับผมคำสุดท้ายพี่แบงค์โอ้โห เฮ้ยแต่ปลาเขาดีจริงๆนะพี่
อืม อืม
อ่าทำไมมันดีขนาดนั้น
อืม
อ่าหมดแล้วครับผมโอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้
ครับ
ผมและพี่แบงค์เนี่ยก็กินปลากระป๋องหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผัดกะเพราราดสปาเกตตี้นะครับผม
โอ้โห โอ้ย
by เจนา
อ่าต้องบายด้วย
อ่าต้อง by เจนาด้วยครับผมอ่า
บายบาย
by ก็คือไม่มาแล้วไม่มาไม่มาอีกหลายวันเลยครับ <laughs> ก็วันนี้เนี่ยก็อร่อยแล้วก็มีความสุขมาก
ใช่ครับ
อ่าก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้แนทและพี่แบงก์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
บ๊าย
ครั
บ
บาย
บ
สั่งงาน
หุย ลุย
สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้
หนึ่งบาท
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 หนึ่งบาท